เป็นอยู่แล้ว
ฝึกข้างใน
มาฝึกข้างในนะ
ชุดชุดนี้ฝึกข้างในหมดไม่ไม่ได้เป็น
เออสารพัดช่าง
ตอนนั้นไปสมัครมา
อันนี้ก็ต้องประหยัด
ก็จะทำ กำหนด เนี้ย แล้วก็ไปเว้นไปสัก สองเดือนหรือสามเดือนครั้งหนึ่ง ประมูลมันก็ ประมูลเป็นแบบ
ต่อไปต้องว่า เพื่อ ไอ้นั้นเดี๋ยวรู้มันก่อน เชื่อ แล้วมันมี
ของทางเรือนจำจังหวัดพิจิตรมาทำอะไรเพื่อสังคมบ้างครับ
ก็วันนี้เป็นโครงการสมานฉันท์ของผู้ต้องขังกับสังคมนะคะก็เราก็ ทำกิจกรรมคือเอาผู้ต้องขังที่ได้มีการฝึกวิชาชีพตัดผม นะคะเอาออกมาตัดผมให้แก่เด็กนักเรียนเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นการสุขอนามัยของนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลที่นี่ด้วยอะค่ะ
ครับ
โดยได้รับการประสานมาจากโรงเรียนผอ.โรงเรียนนะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะทำแผนออกมาเป็นระยะระยะต่อไป
การฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังที่จะพ้นโทษออกไปหรือไปประกอบอาชีพเนี่ย ตัดผมนี่เป็นสาขาหนึ่งในวิชาชีพที่ท่านฝึกให้กับผู้ต้องขังด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นเป็นสาขาระยะสั้นเป็นระยะสั้นซึ่งเราได้ประสานกับวิทยาลัยสารพัดช่างก็จะส่งวิทยากรมาช่วยสอนแล้วเราก็จะตัดเป็นรุ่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 นพอเป็นเราก็เอาผู้ต้องขังที่ตัดเป็นเนี่ยมาตัดกับผู้ต้องขังที่รับใหม่แล้วก็ผู้ต้องขังที่เก่งแล้วเราก็มาทำไว้ที่หน้าเรือนจำซึ่งมีเราคิดราคาถูกอะค่ะหัวละผู้ใหญ่ก็ยี่สิบห้าบาทเด็กก็ประมาณสิบ สิบบาทสิบห้าบาท